โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมนี่ก็อยู่กับเกม PokemonPVP นะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ก็ตู้การ์ดใหม่มาเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะทำการนะครับผมสุ่มเอาจิราชินะครับ นี่ตัวนี้ แล้วก็ เอาไอ้ตัวขาวด้วยแหละ เพราะว่า จะเอามาปลดโปเกเด็กนะครับ ก็ สุ่มกันเลยทุกคน โอเคครับ ได้ตัวเกลือมา <coughs> ผมจะเอา2ตัวเลยนะครับ รอบนี้น่าจะการันตีนะเห็นไหมมาแล้ว โอเคผมเลือกตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าต้องการที่จะปลดโปเกเด็ก นะครับก็เลยต้องเหมาทั้ง2ตัวเลยนะ โอเคครับก็ใช้เพชรแล้วนะตอนนี้ต้องใช้เพชรแล้ว <coughs> เพราะว่าเอ้า โอเคมาพอดีเลยนะครับ ก็ <coughs> โดนไป ประมาณสัก หลายตัวอยู่ โอเคตอนนี้ก็ได้มาครบ2ตัวแล้วนะก็ปลดโปเกเด็กแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวระดับ SS ของผมเนี่ย ก็ยังขาดอีก แค่3ตัวนะก็จะครบแล้วนะครับ ส่วนระดับ S ธรรมดาเนี่ยก็ขาดเยอะอยู่นะครับขาดเยอะอยู่เห็นไหม นี่ครับ เอ้าไอตัวนั้นอยู่ไหนวะ ที่ผมได้มาเมื่อกี้อ๋ออยู่นี่ครับ แล้วก็ ตัวนี้ เนาะโอเค ก็ เดี๋ยวเรามาเทส ความสามารถมาหน่อยเนาะ ก็ผมจะเอาไอตัวเมื่อกี้ครับ เอาตัวเมื่อกี้มาลองเทสลงสนามดูนะ ว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ไก่เยอะมากเลยเนี่ย โอเคครับ นี่นะ ก็จะเอาตัวนี้ลงนะครับ ปุ๊บ แล้วก็ <coughs> เอ้าผมมีแล้วนี่ เอ้าผมมีตอนไหนวะ ไม่น่าเอามาเลย แล้วก็ตัวนี้เนาะ จุบ ใส่เข้าไปแบบนี้ครับ มาครับ <coughs> เดี๋ยวเราลองใช้งานดูเนาะ ก็จะเอาตัวหลักๆเนี่ยออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ อุ้ย เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัว เดียนซี่เข้ามาเปิดเกาะเนาะ เดี๋ยวเดียนซี่จะแรงไปหรือเปล่า มาครับ เดี๋ยวลองดู โอเคครับ โอ้ย มาครับ <coughs> ตอนนี้มิวเนี่ยได้เปิดก่อนนะครับ ไปครับ โคตรแรงครับมิว โอ้เลเวล170กว่าเลย ไม่แรงได้ไง อันนี้เป็นตัวไอตัวนี้ตีนะ ไอตัวรูปดาวอะนะครับ skill นี้ ผลแต่ความจริง1 turn ยิงลำแสงโจมตีเป้าหมายเดี่ยว สร้างความเสียหาย 180% พลังโจมตีพิเศษบวก192 ความเสียหายพิเศษ เพิ่มอัตราต้านสถานะและต้านคี ลองดูนะครับ <coughs> ปั๊ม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  เห็นไหมเราก็จะได้ buff มานะ สำหรับไอตัวรูปดาวเมื่อกี้ ส่วน <coughs> ไอตัวนี้นะเป็นตัวทีมเผานะครับผมก็ skill นี้นี่ ปล่อยเปลวไฟ แล้วก็ได้รับเกราะลดความเสียหายที่ได้รับนะครับ 30% เนาะ แล้วก็จะมอบ โล่ให้ทุกตัวด้วยนะ โหดีเลยนะ ปั๊บ ปึ้มอ๋อนี่ได้ตัวหนึ่งนะครับสุ่มได้เนาะ <coughs> ประมาณนี้ครับ ปั๊บ <coughs> เน้นตีจบเกมครับผม มา โอ้ยตอนนี้มิวเนี่ยมี2ร่างนะทุกคน ปิ้ง ไว้หน่อยก็ดี <laughs> ช้าเกิน มาครับ มิวเปิด passive มัม <coughs> ด้วย passive เท่นะเนี่ยกลางอาณาเขตนะครับผมสำหรับมิว กลางอาณาเขตแล้วทุกคน ตีธรรมดาไปนะครับจะให้ตัวอื่นได้โชว์ มาครับ skill วิเศษครับ ปั๊บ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  เรียบร้อยปึ้งโอ้โห มิวโคตรเฟี้ยว มับ หายไปครับ อันนี้มารีวิวมิวหรือว่ามารีวิวคนอื่นมาเนี่ย ต่อยปั๊บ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  มาครับใช้ท่าไม้ตายของไอ้ตัวดาวนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ฮิวเหรอแล้วก็ท่าไม้ตายตัวไฟนี่ก็ มันเขาเรียกว่าไงมันคนละระดับกันครับอย่าง ผมดูแล้วอ่ะมันไม่ได้เป็นตัว damage เนาะ เป็นพวกสาย support นะครับ นี่ดูปุ้ม อุ้ย โคตรเฟี้ยวอ่ะมิวทูอ่ะปึ๊บนะได้เกาะนะครับแล้วก็ skill นี้ก็จะเพิ่มโล่ให้เพื่อนตัวหนึ่งเนาะ เห็นไหมไอตัวบนเนี่ยจะได้ buff นะครับเนี่ยไอตัวที่ใช้โจมตีปุ๊บ ปุ๊บ passive กลางอาณาเขตเรียบร้อย ตัวนี้ตีปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมได้เกาะด้วยนะต้าน นี่ต้านทานสถานะนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บเรียบร้อยครับจบเกม ถามว่า มันดีไหมครับสำหรับโปเกมอนตัวนี้นะ ผมมองว่า <coughs> ทีมเผาอะควรเอาไปใช้นะตัวนี้ เอาไปใช้กับทีมเผาแต่ตัวนี้เนี่ยผมยังไม่แนะนำให้เล่นนะไอตัวเนี้ยเพราะว่าดูแล้วมันยังไม่เก่งเท่าไหร่เนาะ ก็ ผ่านได้ผ่านไว้ก่อนนะตัวนี้ ยังไม่ค่อยเก่งครับแต่ว่าตัวเนี้ยใช้กับทีมพิษได้เนาะ ทีมเผาไม่ใช่ทีมพิษ ก็ถ้าใช้กับ ทีมเผาเนี่ย แรงเลยนะ มันก็จะเผาแรงอะนะครับตัวนี้นะ แต่อย่างที่บอกครับตัวนี้ก็เอาไว้ก่อนยังไม่ต้องใช้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน